โคตระแห่งความแม่นทายถูกติดต่อกันถึง ห้า ครั้ง ห้า คราวด้วยกัน สัปดาห์ที่ผ่านมาบอกแล้วว่าทองคำนั้นจะลงไปแตะทะเรน หกหมื่น บาทก็ลงไปตามสั่ง หรือนี่คือเรื่องจริงของมหากาพย์ในการก่อกำเนิดของมหาเทพทองคำที่เฝ้าคอยกันมานานนับพันพันปี ทองคำสัปดาห์หน้าจะไปทิศทางไหนคลิปนี้มหาเทพทองคำมีคำตอบร่ำรวยแบบจุกๆครับ
กับช่วงบอสแคทถึงไรไปเทพกรครับ
ครับครับเที่ยวก่อนนะประจำวันเสาร์ที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนแล้วนะฮะวันนี้วันต้นเดือนแล้วฮะกับคุณทองคำฮะเมื่อคืนผ่านมานั้นทองคำได้ปิดแท่งรายเดือนเป็นที่เรียบร้อยฮะและสัปดาห์ผ่านมานั้นทางทีมเราบอกเราว่าทองคำนั้นจะไปแตะทะเรน หกหมื่น บาทและแล้วก็ลงไปตามสั่งแม่นมากๆครับสัปดาห์ก่อนนั้นทองคำนะฮะปิดวันเสาร์ผ่านมานั้นแถวบริเวณ หกหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะฮะและทางทีมเรานั้นได้ทำนายทายทักเรียบร้อยว่าทองคำนั้นจะแตะ หกหมื่น บาทและและทองคำก็ได้ลงไปตามสั่งแม่นมากๆครับทองคำสัปดาห์หน้านั้นจะไปทางไหนต่อคลิปนี้ทางทีมเรานะฮะมีคำตอบแบบร่ำรวยแบบมหาศาลนั่นเองครับ ขอย้ำว่าทองคำรายสัปดาห์นั้นปิดจบแบบนี้ไม่สวยเลยครับ
กับช่วงบอสแคทถึงไรไปเทพกรครับ
สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดลบในวันศุกร์โดยได้แรงกดดันจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด แม้เฟดปรับดอกเบี้ยนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ถ้อยแถลงในเชิงคุมเข้มของเจอโรม พาวเวลประธานเฟดทำให้นักลงทุนลดความหวังต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนธันวาคมเหลือเพียง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อต้นสัปดาห์ ทองคำมักจะสูญเสียความน่าสนใจเมื่ออัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงนะคะ เนื่องจากเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ย มอร์แกนสแตนลีย์ระบุเมื่อวันศุกร์ว่าบริษัทยังคงมองว่าราคาทองคำมีแนวโน้มขาขึ้นต่อเนื่องจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ย การเข้าซื้อกองทุน อี ที เอฟ ทองคำ การซื้อทองคำของธนาคารกลางต่างๆ และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ โดยคาดว่าราคาทองคำจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
กับช่วงบอสแคทถึงไรไปเทพกรครับ
เราตอนนี้ครับเรื่องการทำนะครับรายสัปดาห์ภาพแรกครับภาพนี้เนี่ยแหมสวยงามเหลือเกินครับทองคำในรายสัปดาห์นั้นดูเหมือนว่าตอนนี้นะฮะได้ลงไปปิดจบพอดีเป๊ะตามเส้นสีแดงของทางทีมเรานะฮะสังเกตกันดูว่าสำหรับนั้นทองคำนั้นมีแรงเทขายกันอย่างเดียวนะฮะได้ลงมาจุดต่ำสุดเท่าไร สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์เมื่อคืนผ่านมานั้น เราเคยบอกว่าทองคำรายสัปดาห์นั้นจะมีโอกาสแตะถึง สามพันแปดร้อยแปดสิบ กว่าเหรียญ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญต่อทรอยออนซ์และทองคำนั้นก็ได้ลงมาในระบบของทางทีมเรานะครับและปิดจบสัมผัสแถวบริเวณ หกหมื่น บาทถ้วนเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสัปดาห์ผ่านมานะครับและแล้วนะฮะทองคำนั้นด่วนว่าสัปดาห์หน้านะฮะทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงเช่นเดียวกันครับที่ทำการทุ rebound ฮะไปแถวบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์สีเขียวของทางทีมเรานะและคาดว่าทองคำนะครับถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะเป้าหมายใกล้ๆเป้าหมายที่สัมผัสนั้นก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์เป้าแรกนะฮะและเป้านี้ถ้าเกิดว่าทองคำนั้นไม่สามารถจะยืนได้นะทองคำนั้นก็จะหลุดมาเป้าสุดท้ายของทางทีมเรานะจะอยู่แถวเรน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นทองไทยนั้นจะอยู่แถวบริเวณ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองครับขอย้ำเลยทองไทยนั้นจะอยู่ที่บริเวณ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถ้วนกันนั่นเองครับแต่ต้องดูค่าเงินบาทณวันนั้นด้วยนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทองคำนั้นสัปดาห์หน้านะฮะถ้าเกิด rebound ไปแถว range สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้จะเป็นจุดดักขายของทางทีมเราและคาดว่าคุณทองคำนั้นไม่น่าผ่านครับขอย้ำว่าคุณทองคำนั้นไม่น่าผ่านฮะเป้าแรกในการทำกำไรนั้นจะอยู่แถวเรน สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์และเป้าสุดท้ายนั้นจะอยู่ที่บริเวณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับ แล้วตอนนี้ครับเรากันคำในกราฟรายมันหรือกราฟรายเดือนครับตามคำเรียกร้องนะฮะเราจะดูภาพใหญ่ๆกันว่าทองคำนั้นจะสามารถปรับฐานได้แค่ไหนครับทองคำสังเกตกันดูดีว่าทองคำนั้นได้มีแรง rebound ฮะขึ้นไปชนแนวต้านด้านบนสุดของทางทีมเราเคยบอกไว้นานแล้วแถวบริเวณนะครับ สี่พันสามร้อยแปดสิบ กว่าเหรียญต่อทรอยออนซ์ สี่สามแปดศูนย์ สี่สามเก้าศูนย์ แนวนี้ชนแล้วเส้นแดงมีร่วงฮะขอย้ำว่ามีร่วงเพราะเป็นแนวต้านใหญ่ของเส้นแดงของทางทีมเราแนวนี้แท่งเทียนเนี่ยอยู่นานนั่นเหลือเกินครับถึง เจ็ดแปด แท่งเทียนด้วยกันนะชนแล้วมีร่วงคาดว่าทองคำในรายมันนะเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนแล้วนะฮะคาดว่าทองคำนั้นในการปรับฐานนั้นจะอยู่แถวบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นเหลืองพอดีเป๊ะๆเลยนะขอย้ำว่าเป้าในการปรับฐานเดือนนี้ตรงกับกราฟในรายสัปดาห์อยู่แถวบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะเป็นทองไทยนั้นจะอยู่แถวบริเวณ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทโดยประมาณแต่มีแต่นะขอย้ำมีแต่นะฮะทองคำนั้นถ้าเกิดว่านะครับหลุด สามเจ็ดหกศูนย์นะเป้าไกลๆแบบไกลๆเลยนะฮะทองคำนั้นมีโอกาสปรับฐานลงมากระชากไส้แบบรุนแรงจะอยู่แถวบริเวณ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ สามสี่สามแปด เส้นขาวแนวนี้รับรองว่าไม่หลุดเด็ดขาดครับอาจจะมีแรงกระชากไส้ลงมาสัมผัสแนวนี้ก็เป็นไปได้นะขอย้ำเลยว่าทองคำนั้นถ้าลงมา สามสี่สามแปด แนวนี้จะเป็นจุดดักซื้อแบบมโหฬารมหาศาลของทางทีมเรานั่นเองครับ แล้วตอนนี้ครับเริ่มกับคำนะครับราย day นั่นเองครับภาพนี้เนี่ยสังเกตกันดูดีๆว่าจะเข้าตำราฝรั่งทฤษฎี Dow Theory นั่นเองฮะที่ sideway down ลงต่ำมาเรื่อยๆนะฮะทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นแดงแนวนี้ทองคำนั้นไม่เคยผ่านไปได้เลยนะฮะหลายวันแล้วฮะทองคำไม่เคยผ่านเส้นแดงแนวต้านของทางทีมเราไปได้เลยนะฮะและเมื่อคืนวันศุกร์นั้นทองคำนั้นก็ดูเหมือนว่ามีแรงทำ rebound นะฮะจะไปแถวบริเวณ สี่พัน เสียดเหรียญต่อทรอยออนซ์และแล้วชนก็ไม่ผ่านนะสังเกตดูดีว่า เวอร์ชันนี้นะจะเหมือนกับเวอร์ชันไหล่ขวานะขอย้ำเลยว่าตอนนี้ทองคำนั้นดูเหมือนว่ากำลังทำไหล่ขวานะเธอไม่ผ่านนั้นทองคำนั้นก็จะลงแบบแรงๆนั่นเองครับเป้าในการทำกำไรนั้นจะอยู่ที่บริเวณ สามพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นขาวของทางทีมเรานั่นเองครับทองคำนั้นคาดว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นคาดว่านะฮะอาจจะมีแรง rebound ขึ้นไปทดสอบบริเวณ สี่พัน เสียดเหรียญต่อทรอยออนซ์และถ้าไม่ผ่านนั้นทองคำนั้นต้องลงมาแถวเรน สามพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้จะเป็นจุดดักขายทำกำไรสั้นของทางทีมเราเป้าแรกนั่นเองครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็ต้องคำเลยครับราย day ครับภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานั้นได้วัดเป้าฟิโบนัชชีให้กับทุกท่านได้ดูเลยนะว่าทองคำนั้นจะสามารถลงได้ตรงกับบริเวณเป้ารายสัปดาห์หรือเปล่านะโดยทางทีมเรานั้นได้ตั้ง สี่สามห้าหก เป็นศูนย์นะฮะบนแท่งเทียนสูงสุดนะฮะมีแท่งเทียนแนวนี้ถึงสี่แท่งเทียนด้วยกันนะครับและเป้าหนึ่งร้อยนั้นเป็นบริเวณ สี่หนึ่งสองเก้า นะฮะมีแท่งเทียนด้วยกันถึง สี่ ห้า หก แท่งเทียนด้วยกันฮะเลยวัดแนวนี้เป็นศูนย์และหนึ่งร้อยนะครับเป้าที่ได้นั้นตอนนี้หรือว่าทองคำนั้นได้ติดฟิโบ หนึ่งหกจุดแปด อยู่นะอยู่แถวบริเวณ สี่พัน เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับโดยประมาณนะฮะและคาดว่าเป้าใกล้ๆนั้นจะ ลงมาฟิโบแถวบริเวณ สองหกหนึ่งจุดแปด นะอยู่แถวบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนถือว่าใกล้เคียงกับเป้ารายสัปดาห์นั่นเองนะขอย้ำว่าเป็นเป้าใกล้เคียงกับเป้ารายสัปดาห์ สามเจ็ดหกศูนย์ นะฮะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ สามเจ็ดสี่แปด สามเจ็ดหกศูนย์ แนวนี้ครับทองคำนั้นถ้าเกิดไม่ผ่านฮะไหลด้านขวาเนี่ยทองคำนั้นก็จะลงมาแถวบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับ แล้วตอนนี้ครับเริ่มกันครับรายสี่ชั่วโมงภาพแรกครับภาพนี้เนี่ยขอย้ำว่าสวยแบบตะโกนเลยนะครับทองคำนั้นวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานะฮะคาดว่าทองคำนั้นถ้าเกิดไม่ผ่าน สี่ศูนย์สองสาม ถึง สี่ศูนย์สามศูนย์ แล้วก็ทองคำนั้นก็จะมีโอกาสที่จะลงแบบรุนแรงนะฮะแต่ทางทีมเราคาดว่าทองคำนั้นไม่น่าจะผ่านฮะเส้นสีเหลืองเส้นแรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะฮะเป้าดักขายของทางทีมเรานั้นก็อยู่เส้นสีเหลืองที่สองครับจะอยู่บริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้คาดว่าทองคำนั้นในรายสัปดาห์นั้นมีโอกาสแตะระดับ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าเหรียญนะและคาดว่า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นี้ทางทีมเรานั้นก็จะเปิดดักขายแบบเต็มแม็กนั่นเองแต่คาดว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นถ้าเกิดไม่ผ่านเส้นสีเหลืองเส้นแรกและเส้นขาวของทางทีมเราจะอยู่บริเวณ สี่ศูนย์สองสาม ถึง สี่ศูนย์สามศูนย์ นะไม่ผ่านนั้นทองคำนั้นก็จะลงแบบรุนแรงนั่นเองครับ และตอนนี้ครับ เรื่องกันเลยครับรายสี่ชั่วโมงภาพสุดท้ายฮะภาพนี้เนี่ยมาช่างเหมาะเจาะตรงเพงกับกราฟราย day และกราฟรายสัปดาห์กันเลยครับ โดยทางทีมเรานั้นได้วัดยอดภูเขาล่าสุด สาม ยอดนะฮะเป็นศูนย์นะครับอยู่แถวบริเวณนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์และเป้า หนึ่งร้อย นั้นจะอยู่แถวบริเวณจุดต่ำสุดนะฮะแถวบริเวณ สามพันเก้าร้อยสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวรับสุดท้ายของคุณทำในราย สี่ ชั่วโมง และตอนนี้ได้ rebound นะฮะมาถึงเส้น ห้าสิบ พอดีเป๊ะๆเลยนะฮะและคาดว่านะฮะเป้าสูงสุดในการลงนั้นช่างเหมาะเจาะกับรายสัปดาห์พอดีเป๊ะจะอยู่แถวบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นเองที่ Fibo หนึ่งจุดแปด แนวนี้ฮะค่าทองคำนั้น ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านนะฮะ Fibo แถว สามสิบแปดจุดสอง น่าจะอยู่แถวบริเวณ สี่พันห้าสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะทองคำนั้นก็จะลงมาที่ Fibo หนึ่งจุดแปด อยู่แถวบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้นั่นเองครับถึงนั้นอยากเรียนครับที่กับผมและทีมงานเทพพยากรณ์นะฮะอย่ารีรออย่าชั่งใจเลยครับ ท่านจะรู้ว่าดูกราฟเทคนิคนั้นมันดียังไง หาเงินอากาศได้มันดีแบบไหนฮะอย่าลืมครับโทรมาได้เลยนะขอย้ำว่าสอนฟรีนะขอย้ำว่าสอนฟรีโทรครับ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ฮะส่วนภาคใต้นั้นโทรครับศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 นะฮะดังนั้นชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุตรเทพกรสวัสดีครับ